กลับมากันต่อนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ที่ตัดไปพอดีมีคนมาหานะครับ โอเค เห็นไหมปะ ดูนี่นะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเค ออกไปจากเนี่ยกัน โอเค ไปไหนขึ้น อ้าวเฮ้อ ตรงนี้ขุดตรงนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ๋อที่ขุดพัง เดี๋ยวเป็นการค้นพบฟองใจ ขุดโคก่อน อันนี้ก็จะมาพอเดียวจบนะครับ ไม่แน่ก็ อาจจะมีพอสองก็ได้ครับ ถ้ามีคนอะไรเยอะหน่อย นะครับ ถ้ำนี้ลุงฟิล์มไม่เคยเจอเลย Enderman โอเคนะครับ กี่ทีแล้ว โอ้1 นาทีเอง ยังไม่จบดีกว่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวตกแต่งบ้านน้องพี่ก่อน ให้มันเดี๋ยว ขุดตรงนี้แล้วกันนะครับ กาเวล ทำไมเจอกาเวล นะครับ เดี๋ยว ต่อไป นะครับ ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ ไป ที่ขุดพัง เคขึ้นครับ การลงเหมืองครั้งนี้น่ากลัวมาก นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบน ไอเสียงนี้ก็คือเคี้ยว ตอนนี้กำลัง กินติมอยู่เนาะก็เลย จะมี เฮ้ยขึ้นไป save ก่อนดีกว่า ลืม save ไปเลยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วโอ้ยทันไหมเนี่ย โอเคนะครับ เอ้า อันนี้คือการทำให้เป็นตอนคืนนะครับจะ มาสอนโอเค นะครับ โอเคเช้าแล้วครับลงไปข้างล่างกัน โอเคนะครับ ออกไปตัดไม้ดีกว่า ไปตัดไม้กันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอัดคลิป2หรือว่า part พิเศษก็ว่าไปนะครับ ครับอ๋อลาอยู่ดีนะ หมามันเข้าไปได้ยังไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าไม้จะหมดต้น โอเคนะครับ โอเคได้ไม้ละ ขึ้นเถอะครับ โอเคตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาชีวิตรอดก็รู้สึกจะมาภายหลังครับ เพราะว่าก็มาอัดของฟิวก่อน เดี๋ยวไมค์ครับพาร์ทหลังก็จะออกแล้วนะ ตัดแล้ว ตรงนี้ไงนี่ ตัด ตัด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 ไม้ไม้ไม้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำตีน้ำตี น้ำตีโอ้ย <coughs> โอเคนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ